ครับนี่คือ เรามาดู ตัวหนอนนะครับกำลังจะออกจากดักแด้ นี่มันจะเป็นผีเสื้อนะครับต่อไปนี่ ดักแด้นะออกมานี่ ฟักตัวอยู่นี่ นี่กำลังออกมา หลังจากที่มัน ฟักตัว อยู่ในรังไข่นะครับ อยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้สังเกต วันนี้มาเห็นกำลังพยายามที่กำลังจะไต่ออกมา เจาะรังออกมา โผล่หัวออกมาแล้ว เป็นวงจรชีวิตที่น่าสนใจนะครับ ออกมาจะเป็นบ้งนะไม่ใช่เป็นหนอนนะโทษ เป็นตัวบ้ง ออกจากดักแด้นะผ่านชีวิตดักแด้มานะครับ นี่ก็จะ มาเป็นตัวบ้ง นะ ออกจากตัวบ้งนี่ก็จะขั้นตอนต่อไปก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะ อันนี้บ้งนี่จะมากินนี่ อยู่ต้นฟ้าทะลายโจรนะ พอโผล่หัวออกมาก็กินเลย ให้ดูนะครับเนี่ย กินใบฟ้าทะลายโจร โผล่หัวออกมานะ กิน ไม่รู้ว่ามันกินเสร็จแล้วมันจะเข้ากลับเข้าไปอยู่ในรังดักแด้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับเนี่ย เป็น ชีวิตนะครับทุกชีวิตก็พยายามดิ้นรนเพื่อจะเอาตัวรอด ให้มีชีวิตอยู่ ตามช่วงอายุ ที่ ธรรมชาติกำหนดไว้ น่าสนใจนะครับ ชีวิตพอโผล่มาเสร็จก็ สอดแสวงหาอาหารเลย กำลังเฝ้าสังเกตว่ามันจะโผล่มาทั้งตัวหรือว่าจะกลับไปอยู่ในดักแด้ นะครับ ก็ดูเหมือนว่า ที่เราพักไว้เมื่อกี้เราก็จะ นึกว่ามันจะพาตัวออกมาจากดักแด้นะครับจากรัง ปรากฏว่ามันก็ยังมันพาไปด้วยเลย นะครับพารังไปด้วย หากินไปด้วย นะ ชีวิตตรงนี้นะครับ ก็คงจะ ยังอาศัยอยู่ใน รังนี้อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยว ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพยายามจะ มาถ่ายให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการของ ตัวหนอนตัวบ้งเนี่ยนะครับจะเป็นผีเสื้อนี่ มันจะใช้ชีวิตยังไงนะครับในช่วงนี้ก็คงปล่อยให้ ตัวหนอนนะบ้งตัวนี้นะครับ ใช้ชีวิตตามอิสระ กินใบฟ้าทะลายโจร นะครับต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะอายุถึงที่จะเป็นผีเสื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับก็จะใช้เวลามา ก็ 5 นาทีนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ